กลับมาดู ตัวที่สั่งซื้อมาก็ตัวดีบุก ดีบุกเคลือบหัวแรงนะครับ เนี่ยสั่งซื้อมาอันละ รวมค่าจัดส่งแล้วอยู่ประมาณห้าสิบเอ็ดบาทนะ มาดูกันว่า มันจะได้ผลจริงไหมนะครับเปิดออกมาแล้วอยู่ประมาณนี้ หัวนิ้วโป้งมือเราก็มิดอ่ะนิดเดียว ก็ลองดูครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวตัวนี้มันจะเป็นรอยแหว่งรอยเว้าแล้วก็เป็นขี้เกลือเมื่อสักครู่ผมถูไปพักนึงแล้ว ผมก็จะถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะดึงออกมาทำความสะอาดนะ นี่ไส้เป็นประมาณนี้ อันนี้ไส้ที่ น่าจะเป็นตัวฉนวนความร้อนนะครับ อยู่ประมาณนี้เราก็ทำความสะอาดด้วยแล้วคราวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวสำคัญก็คือ ตัวนี้แหละคือตัวที่จะทำละลาย ตะกั่วนะครับก็ถูๆให้มันออกนิดหน่อยนะครับเอาทองแดงก็เหลือไว้แล้วก็ตัว ดีบุกที่ค้างอยู่นิดหน่อยก็คือเป็นเหมือนดีบุกเกาะทองแดงนะเนี่ยเห็นไหมมันละลายหลุดออกร่อนออกเราก็ถูเพื่อที่จะให้เขาสมานกันได้ดีหน่อย ก็ไม่ต้องไปลงมือแรงนะเอาแค่คร่าวๆความจริง เอาพวกกระดาษทรายอะไรก็ได้นะถู พอประมาณ อันนี้ผมจะถูให้แค่ตัว <coughs> ที่มันขึ้น ขี้เกลือนะครับขึ้นขี้เกลือออกจากทองแดงแล้วก็ค่อยมาเคลือบอีกรอบนึง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนกับแบบ โดนกัดกร่อนด้วยความร้อนนะครับ เอา เอาให้มันได้แนวนะได้แนวหน่อย แต่ถ้าเกิดเราเอาดีบุกเคลือบไปแล้วมันก็จะเป็น อ่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นตะกุตะกะแล้วเวลาเราบัดกรีก็จะไม่ดี เอา อะไรถูออกให้มันได้แนวเขาก่อน นี่ครับก็ได้มาประมาณนี้ถ้าจะให้ดีก็เอาไอ้ตัวสเปรย์ขีดทำความสะอาดนิดหน่อยนะมันจะได้ละลายออกนะ เดี๋ยวลองใช้คลีนเนอร์เนี่ยขีดทำความสะอาดนะ กระเด็นขึ้นระวังนะ จะสะอาดขึ้นเนาะ เป็นเพราะว่าตัวตัวสเปรย์นี่มันเป็นตัวกัด ตัวกัดแล้วก็พวกก็ให้ขีดเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์นะเกี่ยวกับพวกหน้า contact นะเรามาทำความสะอาดได้นะครับ นี่ก็ทำความสะอาดไว้เตรียมรอนะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ดู ว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวหมุน ความจริงก็ไม่น่าถอดนะเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่โตเข้าไปอีกเป็นงาน ยุ่งยากไปอีกแต่ทำความสะอาดนิดหน่อยพอได้นะ ตัวนี้วัตต์ก็อยู่ที่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แม็กนะ ก็คิดว่าน่าจะ พอได้อยู่นะวัตต์ ซื้อมาเป็นตัวที่สี่แล้วแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ บางตัวก็ใช้ไม่ทนมันจะเป็นประมาณ แป๊บเดียวก็ ร่อนแป๊บเดียวก็หลุดเดี๋ยวผมจะประกอบก็คืนแล้วกัน ก่อนที่จะเคลือบดีบุกเราก็ต้องเอาตัวนี้เข้าไปด้วย พยายามเวลาเราเอาเข้าเนี่ยหมุนหา มุมองศาของไส้ก่อนนะครับอ๋อลืมลืมตัวนี้ด้วยเวลาจะลืมตัวนี้ก็ไม่ได้อีกตัวนี้เป็นตัว ประกับ ไส้อยู่ก็คือไม่ให้ไส้ก็ หักง่ายนะครับ หรือจะเป็นตัวฉนวนความร้อนด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้ ก็ยังเข้าไม่สุดมั้งมันน่าจะยังเข้าไม่สุด ถ้าเข้าสุดมันน่าจะหมุนได้ง่ายกว่านี้ หรือมันจะเป็นสปริงของเราเราไม่รู้นะ แต่ลองดูก่อนนะ เออไม่รู้ด้านไหนอยู่ อยู่ก่อนอยู่หลังน่าจะอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะไม่ใช่ น่าจะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เพื่อที่ให้ไส้ตัวนี้มันยัดเข้าไปอยู่ด้านใน กลายเป็นติดเนาะท่านผู้ชม ความจริงมันน่าจะสนิทตรงนี้ ก็สรุปแล้วก็เอาด้านที่เป็นบ่านะขึ้นนะครับเอาตัวที่เป็นไม่มีบ่ายัดเข้าไปในร่องนี้ตรงนี้ฮะมันจะเป็นรูถ้าเกิดไม่มีตัวยัดเข้าไปตรงนี้ก็คงไม่ได้ละเพราะผมลองดูแล้วว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ ที่มันจะพอขันได้นะครับนี่ฮะจริงๆด้วย นี่ครับต้องยัดเข้าไปประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้เราก็ขันขันให้แน่นนะเอามือขันให้พอประมาณแล้วแล้วตัวนี้ก็ล็อกเข้าไปเลยครับ นี่ฮะอ่ะแน่นๆละ แน่นเปียบเลยครับ มาก็หา คราวนี้ผมก็จะเสียบนะ เสียบเพื่อให้เกิดความร้อนนะครับให้มันมีได้ความร้อน ความร้อนประมาณนึงแล้วก็เราก็มาจุ่มที่ ตัว ดีบุกกันนะตอนนี้เรา เอาเสียบปลั๊กดูกันนะ ตัว แม่แรงก็ร้อนพอดีท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ผมปรับไปตัว แท่นวางโทรศัพท์ต่ำลงเพื่อที่จะขยายให้เห็นชัดเจนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เกิดความร้อนอยู่พอดีแล้วเราใส่ดีบุกไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวดูกันด้านนี้ เอาแบบ ให้มันชัดเจนหน่อย ก็จะ ละลายดีบุก ผมก็ต้องใส่แว่นด้วย <laughs> มองไม่เห็นเลย นี่ฮะจำเลย นี่ครับ ก็ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า มันก็ไม่ได้มี ตัวทำ เรียกว่า ตัวเขี่ยนะ เขี่ยให้เขา อ่า เป็นอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ ต้องเขี่ยด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ มันก็เกาะขึ้นมาบนเหล็กนะท่านผู้ชม เขี่ยออกหน่อย อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันต้องเคลือบแบบประมาณไหนนะ ผมก็ เอาเป็นว่าจุ่มไปแล้วกันจุ่มแล้วก็ยกขึ้นจุ่มแล้วยกขึ้น ผมไม่รู้ว่าเขาต้องเคลือบอยู่ประมาณไหนเหมือนกัน แต่ผมจะใช้ ตัวนี้ ล่อด้วย ตัวตะกั่วนะครับ ตัวตะกั่วก็น่าจะไล่ล่อมันด้วย ลองจุ่มอีกรอบ จุ่มแล้วยกขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ จุ่มแช่ไว้แล้วก็ยกขึ้น น่าจะ น่าจะได้ผล
ที่มันมากันมันมีคนที่เคยอยู่ด้วยกันก่อนอย่างที่หน้ากระเป๋าอะ
นี่ครับ
ที่หน้ากระเป๋าเป็นใบ้
ให้มันให้มันเสมอนะครับ
แล้วมันก็เป็นแฟนกันไอ้แว่น ไอ้แว่นไอ้แว่นนะพ่อแม่ไอ้แว่น
หรือว่ามัน
ไอ้นี้ก็ไปกินกัน
มันต้องเกลี่ยด้วยเราก็ไม่รู้เนาะ
ตอนนั้นไอ้แว่น
แล้วผมลองเกลี่ยด้วยกัน เกลี่ยเหมือนกัน
นั่งรถรถเมล์ คนที่
เกลี่ยให้มันเสมอ
โทรหาเขาว่าแล้วแบบนี้ไอ้แว่นเป็น
อืม
มันอะตาย แล้วทีนี้แล้วอีนั่นก็
อันนี้ผมจะจุ่มไปอีกรอบนึงแล้วก็ยกขึ้นมา ดูจาก
มันก็ไปผูกคอตายมันก็เหมือน
ดูจากอ่า
วิญญาณของ
ตาเปล่านะครับ
ว่า
ผมว่ามันน่าจะ
แล้วทีนี้มันเหมือน
จุ่มแล้วทำให้รอให้มันเย็นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
มันก็จะ
เดี๋ยวผมลองปล่อยให้เขาเย็นก่อนดีกว่านะ
จำกันไม่ได้แล้ว
นะฮะ
ไอ้นั่น
เอาปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วถอดปลั๊ก
ได้
เผื่อมัน
แล้วอีลากกระเป๋า
มันอ่า
เป็นกระเป๋า
จะแห้งแล้วมันจะดีขึ้นมันเย็น มันเย็นแล้วเราสามารถทำความสะอาดได้เพิ่มเติมนะครับ
ที่ผู้หญิงลากกระเป๋า
ตัวนี้ร้อนหรือเปล่า
อยู่นั้น
ร้อนอยู่นะ
พยายามซ่อมแบบ
ยังร้อนอยู่นะท่านผู้ชมนี่ตัวนี้แข็งเป๊กเลยเก็บไว้ก่อนเผื่อ
ยัดใส่กระเป๋า
เผื่อเป็นน้ำยา ตัวนี้ก็เป็นตะกั่วก็ทิ้งไว้ก่อน
เรื่องที่ตัวเองเคยเป็น
อันนี้ยังร้อนนะครับร้อนมาก นี่ฮะยังร้อนอยู่
เรียกอะไร
ก็ลึกอยู่นะผมนึกว่าจะเล็กแล้วใช้การไม่ได้มันมันลึกอยู่ท่านผู้ชม หรือว่าก็เป็นตัวช่วยนะครับเดี๋ยวลอง อ่าถ้าปิดก็จะไม่ระบายความร้อนเดี๋ยวผมเปิดไว้อย่างนี้ก่อนดีกว่า
การ
เปิดไว้อย่างนี้มันยังร้อนอยู่
เป็นเลสเบี้ยนไง
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาเย็นแล้วนะครับ
เป็นแม่
ผมมาเจียอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ ก็ลองจุ่มไปแล้วแต่มันไม่ไม่เรียบครับผมก็เลยมาเจียให้เรียบให้มันเสมอกันแล้วลองจุ่มอีกรอบนึง <laughs> ก็ คิดว่า มันน่าจะโอนะครับผมก็เลยลองเจียดูนะผมตั้งกล้องต่ำมาอีกนิดนึง นี่ครับมันจะจุ่มไปประมาณ ให้มันกึ่งกลางนะฮะ แล้วก็ยกขึ้น จุ่มลงไปประมาณนี้ หมุนไปหมุนมาสักหน่อยนะครับแล้วก็ยกขึ้น นี่ครับมันก็จะอยู่ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยเหมือนเหมือนจะไม่ติดยังไงก็ไม่รู้ เอาประมาณนี้แหละ ฝั่งฝั่งนี้ดูเหมือนยังเป็นยังเป็นสีทองทองอยู่นะนี่ เราจะ ปล่อยให้เขาแห้งก่อนแล้วกันมันดูลักษณะแล้วมันน่าจะ รอรอให้เขาแห้งนะ ผมก็จะ จุ่มเอาแค่ปลายๆแล้วกันผมว่ามันน่าจะเอาแค่ปลายๆก่อนถ้าไม่ได้ใช้งานตรงปลายเขา
อาบน้ำเสร็จพ่อ
ส่วนตัวด้านบนก็คงจะไม่มีปัญหานะว่าเวลาเราบัดกรีเราก็เอาปลายบัดกรีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยวางไว้ให้ให้เขาเย็นก่อน ให้เขาเย็นก่อน นะเราลองเราลองมาบัดกรีดูอีกรอบว่ามันจะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กให้มันเย็น ก็หลังจากที่เราใช้ดีบุกฟอก ตัว หัวแรงแล้วก็จะมาทดสอบกันนะครับว่า มันใช้งานได้ดีเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็จะลองใช้อยู่กับ สายไฟอ่อนนะครับ หรือว่ามันจะเชื่อมบัดกรีใส่ตัวนี้จะปกติดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ครับ โอเคเลยครับ ก็ ถือว่า เดี๋ยวตรงนี้ ล็อกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ก็เป็นรูนะท่านผู้ชมตัวนี้ถ้าไม่ดีจริงไม่ไม่ลงนะ ครับเนี่ยประมาณนี้เลย ถ้าไม่ไม่ร้อนจริงๆแข็งเป๊กเลยครับท่านผู้ชม จะไม่จะไม่ลงแล้วก็จะไม่ติด แสดงว่าโอเคนะดีตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ โอเคเป็นที่เรียบร้อยเอาง่ายๆก็คือละลายตะกั่วได้นะครับละลายตะกั่วได้ครับจับแค่นี้ก็ร้อนอยู่ ก็คือตัวเขาเองสามารถ ละลายตะกั่วแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ ถือว่า เราทิ้งไปนานนะครับทิ้งไปเยอะ ก่อนนั้นไม่รู้ว่ามันมีตัวเคลือบนะครับมันก็จะรู้แค่ว่า มันสึกหรอแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้มันบิ่นไปก็คือสั่งซื้อใหม่ตลอด มาดูจากลิงก์ ในแอปต่างๆก็มาเจอพอดีก็เลยลองสั่งซื้อมาครับก็เป็นแนวทางครับสำหรับท่านใดที่หัวบัตรีหัวแรงของท่านเสียหรือปลายของท่านเนี่ยเชื่อมไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไอตัวเชื่อมมันไม่เกาะไม่เกาะตะกั่วอย่างเงี้ยครับหัวแม่แรงไม่เกาะตะกั่วไหลไหลทิ้งไหลทิ้งอย่างเงี้ยบัตรีไม่ค่อยติดก็สามารถใช้ดีบุกนะครับดีบุกเชื่อมหรือว่าพอกดีบุกพอกนะฮะตัวนี้ครับเอามาพอกทำให้ มันมีตัวดีบุกเกาะอยู่กับไอตัวแกนเหล็กนะครับตัวนั้นน่าจะเขาเรียกแกนเหล็กใช่ไหมหัวแม่แรงนะครับแกนเหล็กก็ว่าได้นะครับแล้วตัวนั้นก็จะช่วยเหลือเราได้เบื้องต้นก็คือแทนที่เราจะซื้อใหม่หรือว่า เอาเปลี่ยนหัวใหม่อย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้เพิ่มเติมนะครับก็คือ เอาดีบุกพอกหัวหัวแรงเพิ่มทำให้เขาสามารถสมานตะกั่วได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตะกั่วไม่หลุดร่อนนะครับก็ถือว่า เกิดประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ยัง ไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่หรือว่ายังอยากจะใช้ตัวเดิมเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันไม่ได้เสียตัวโครงสร้างตัว body ต่างๆหรือว่าตัว เมนบอร์ด บอร์ดตัวสั่งการทำงานตัวนี้มันไม่ได้เสียมันเสียแต่หัวคือหัวมันบิ่นหรือว่ามันไร้ตะกั่วไม่อยู่ไร้ตะกั่วไม่ออกอย่างเงี้ยครับสามารถเอาดีบุกตัวนี้ไปพอกแล้วทำงานได้ตามปกติครับ ครับก็เป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆครับท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ